สวัสดีครับ Anna
สวัสดียามเย็นค่ะ
ครับมาเดินถนนคนเดินแล้วล่ะครับ
คึกคักเลยค่ะ บรรยากาศสุดจะบรรยายจริงๆค่ะคนจะเยอะหน่อยนะคะเพราะมันเป็นที่รวมของ
ครับ
ทุกคนในครอบครัวในยามบ่าย
ชาว ห Lanzhou ยามเย็น
นะคะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาว Lanzhou เวอร์ค่ะ
ครับเมื่อกี้นี้เราอยู่ข้างบนนู้นนะฮะที่ก่อนที่เราจะลงมา เราจะถ่ายภาพมุมสูงของสะพานนะครับ
นี่เลย White Pagoda
ครับ ครับด้านบนนี้เป็น White Pagoda Temple นะครับ แล้วก็เราเดินลงมาที่สะพานตอนนี้เรามาชมวิว
ชัดเจน
ที่แม่น้ำ Huanghe นะครับ
ดูบรรยากาศริมสองฝั่งหน่อยค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกลับขอบเมฆไปแล้วนะครับ
แล้วก็ กิจกรรม
ครับตอนนี้เราก็มาดูนะฮะเย็นๆเขาจะเล่นเรือกันนะครับ
การ ใส่น้ำ ไปแล้วมีการแข่งขันเรือนะคะ
เอาสปีดโบ๊ทมาเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ประชาชนก็จะมา อยู่กันบริเวณ ชายหาด
อากาศดีจริงๆค่ะ
ครับข้างครับ แล้วก็บรรยากาศข้างหลังเป็นอาคารสูงนะครับเป็นบรรยากาศแบบ
อากาศดีมาก
metropolitan เลยนะครับ
ซีกซ้ายจะเป็น skyscraper ซีกขวาจะเป็นเมืองเก่า
ครับ ครับ คุณชาร์ตเดินมาถึงเมื่อไหร่ครับสวัสดีครับ
ครับ เมื่อกี้ไปลองใช้WeChat
นี่คุณชาร์ต
กด
อ๋อ
ศึกษาอยู่นานครับ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วครับได้มาหนึ่งขวด
สำเร็จไหมครับ อ๋อ
อะไรนะอาลี
ใช้ WeChat
WeChat
Pay
ครับ
ในจีนเนี่ยจะนิยมกันอยู่คือ Alipay กับ WeChat Pay ครับ
ต้องครับใช้ได้สองอย่างแล้วครับ
ครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สำเร็จค่ะมาถึงจีนแล้ว
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆสะพานนะฮะข้าง ในระยะไกลนั้นก็มีสะพานโค้งๆสวยๆอยู่อีกหนึ่งสะพานนะครับแต่ว่าเป็นที่ที่สำหรับรถผ่านนะฮะ โอเคนะครับ ที่นี่เดี๋ยววันหน้าเราจะต้องมากันอีกรอบนะครับ
นี่ไงคนหน้าชิงเมาเลย
มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องมาเก็บตกนะครับคุณ Anna โอเคนะครับ
แอนนาไม่ไปไหนแล้วค่ะ
ครับ Anna พาเที่ยวครับ
Lanzhou Lanzhou ค่ะ
ครับสะพาน Zhongshan
เหตุผลที่จะมาครับ เพราะว่าค่าตั๋วถูก
<laughs> โอเคครับตั๋วถูกเมื่อไหร่เจอกันครับ ดีครับ